ตำขนมจีนค่ะทุกคน คันบ่ขนมจีนก็ตำมะละกอค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy สะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้ก็มากินอีกแล้วค่ะ ตำขนมจีนกุ้งลวกเลยค่ะทุกคน บ่ลวกซื่อๆนะ จนสุกเลยค่ะ เบิ่งแน่ เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่ง นี่ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก ขอบอกน่ากินมาก มาค่ะ มาค่ะทุกคน โอ๊ย ผักก็มีส่ำนี้ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะทุกคน จะลำบากกับช้อนแน่นะคะ จะหันหน้าหันหลังแน่ เพราะจะบ่ค่อยจะถนัดปานใด บางเทื่อคันสิกินกับมือก็เดี๋ยวเขาเจ้าสกปรกอีกแหละเนาะค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน บ่ได้ซิมเลยเด้นี่ บ่รู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ ปาดโถ่ แซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยว วันนี้จะมีเวลาเว้าพื้น เว้าปัญหาให้ฟังบ่ เพราะว่ามื้อวานเนี่ย จะบอกว่า มื้อวานเนี่ย ทำคลิปไปสามรอบ บ่แล้วทั้งสามรอบค่ะทุกคน จน Wilaiguy ต้องลงคลิปไปสั่นเลย เพราะว่าอยากก็สร้างแบบเฮ็ดคลิปยาวแล้ว ก็เลยลงๆไปก่อน ทำคลิปก็บ่จบสามรอบ แซ่บ แซ่บมาก ดีนะที่ตัดสินใจ ทำ เพราะว่าหยัง Wilaiguy กินอาหารมาจากที่ทำงานแล้วค่ะ ได้เบอร์เกอร์อีกมื้อนี้ วันนี้ก็ได้เบอร์เกอร์กับชิปส์เฟรนช์ฟราย มื้อวานก่อนก็ได้ เบิ่งแหน่ สุดยอด แซ่บมาก ว่าสิมาเว้าเรื่องปัญหามื้อวานแหละค่ะ เว้าบ่จบจักเทื่อ ทั้งที่ทำงาน โทรไปทางบ้านก็ โอ้ ปัญหาทางบ้าน เว้าอีหลี ทุกคนมีปัญหา บ่มีไผบ่มีปัญหาเนาะค่ะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย อีหลีเด้อค่ะ เรื่องนี้เรื่องจริง แต่มื้อหนึ่งเนี่ย เฮาจะเจอปัญหากี่รอบ หลายๆ อย่างถาโถมเข้ามา เฮาก็ประสาทเสียเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องเงินเนี่ยแฮ่งแต่ใหญ่ แล้วไปเจอปัญหาทางที่ทำงานอีก หนักแฮงว่า บ่เคยเจอเด็กน้อยที่ทำงานขี้โกหกได้ถึงขนาดนี้ บ่อยากเว้าคำแรงนะคะ Wilaiguy กับเด็กน้อยคนนี้เนี่ยคือมีปัญหากันมาก่อน Wilaiguy เคยมาบอกสู่กันฟังเนาะ Wilaiguy เคยมาบอกสู่กันฟัง แล้วที่นี่ เพิ่นก็จะเป็นสไตล์แบบว่า Wilaiguy แกล้งเพิ่น Wilaiguy ใส่เพิ่น Wilaiguy บอกเพิ่นบ่แม่น Wilaiguy บอกทุกคน เดี๋ยวพักก่อนนะคะ พักกินก่อน เดี๋ยวสิเว้าสู่กันฟังก่อน เดี๋ยวคลิปจะบ่จบอีกค่ะ ปัญหาการทำงาน มันก็รู้สึกว่าแต่ละมื้อเฮาต้องปรับเปลี่ยน ต้องพยายามปรับปรุง ต้องพยายามเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่ได้ทุกข์ใจ แต่ละมื้อสภาพอากาศก็จั่งซี้ ไปเฮ็ดงานก็พอแล้ว โทรเมือเฮือนก็พอแล้ว เฮาก็อยากได้ยินแต่สิ่งดีๆ พลังบวก ครอบครัวมีความสุขแม่นบ่คะ แต่กลับกลายเป็นว่า มีแต่ปัญหาทุกอย่าง ปัญหารอบข้าง ไปทำงานก็เจอปัญหาอีก สิเว้าสู่ฟังว่าเป็นจั่งใด Wilaiguy นี่ พยายามแก้ปัญหาในการทำงาน อีกคนหนึ่งนี่เป็นคนอยู่นี่แหละ เพิ่นก็จะเป็นสไตล์ที่แบบว่า ไปอิหยัง ไป มีหยังก็จะไปคุยกับน้องอีกผู้หนึ่งที่สามารถให้งานได้ ให้หยังจั่งซี้ แต่ว่าบ่แม่น คือ Wilaiguy ก็ให้เกียรติคนนั้นจั่งซี้นะ ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่นก็เลยบ่ฟัง Wilaiguy แต่เพิ่นจะไปฟังอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเพราะความ Wilaiguy ให้เกียรติ แต่กลับกลายเป็นว่ามากเกินไปประมาณนั้น จน Wilaiguy ได้แบบว่าเดือด มีปัญหากันกับคนนั้นนำ Wilaguy เลยบอกว่าบ่ต้องมายุ่ง ต่อไปนี่บ่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับการทำงานของ Wilaguy แล้ว จนทางโรงแรม ทางเจ้านาย ทางหยังก็บอกทุกคนว่าบ่ต้องมายุ่งกับงานการทำงานของ Wilaiguy เพราะมันเฮ็ดให้ Wilaiguy ยุ่งยาก ให้ Wilaiguy จัดการเอง ให้ Wilaiguy รับกับปัญหาอิหยังเอง พอในระยะนั้นมันเกิดปัญหานี่ขึ้นมา Wilaiguy ก็เลยเอาแล้ว กูต้องตัดสินใจ กูต้องแบบว่า ควบคุมเด็กน้อยได้ ต้องเฮ็ดงานโดยที่บ่ต้องให้ไผมาเกี่ยวข้อง ต้องควบคุม ต้องพาเด็กน้อยเฮ็ดได้ ถ้ามันบ่ฟัง ในความคิด Wilaiguy นะ ถ้าบ่ฟัง ไผบ่ฟัง Wilaiguy ต้องเฮ็ดถึงขั้นเด็ดขาด ลดงานลดหยัง แต่กับคนนี้ก็บ่ยอมฟัง บ่ยอมฟัง จน Wilaiguy ว่า คันเจ้าอยากไปเช็ดฝุ่น เจ้าอยากไปดูดฝุ่น เจ้าก็ไปเด้อ แต่ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งว่า เจ้าควรจะเฮ็ดตรงใดแหน่ ประมาณนั้น โอ้ย เพิ่นว่า เป็นหยังเจ้าคือบอกข่อยคือเด็กน้อยเลย เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ Wilaiguy ก็เลยว่าบ่ บ่แม่นว่าข่อยบอกเจ้าคือเด็กน้อย แต่เพราะการทำงานของเจ้า แม้แต่ทิชชู่ข่อยบอกให้พับดีๆ เจ้าก็บ่เฮ็ด แม้แต่เตียงข่อยบอกให้เจ้าเฮ็ด เจ้าก็บ่เฮ็ดบ่ดี นี่แหละเป็นหยังข่อยคือต้องพาเจ้าไปเบิ่งว่าเจ้าควรจะเฮ็ดแบบใด มีปัญหากัน บัดนี้ก็คุยนำก้น ย่างนำก้น Wilaiguy จนมาเจอลูกค้ากำลังสิลงบันได Wilaiguy ก็บอกว่าหยุดปาก หยุดปาก ก็บ่ยอม บ่ยอมหยุด ก็เว้าอยู่หั่นแหละ งิงๆๆๆ หยุดปาก Wilaiguy ว่าซี้ ก็บ่ยอมหยุดอีก Wilaiguy ก็เฮ็ดสัญญาณบอกว่าอย่าปากต่อหน้าลูกค้า ก็บ่ยอมหยุดอีก บัดนี้ก็เลยว่า เจ้า เพิ่นฮ้องขึ้นมา เจ้าอยากให้ข่อยออกจากโรงแรมนี่บ่ เออ แล้วแต่ เออ Wilaiguy ก็เลยว่า แล้วแต่ ก็เลยซี้ เจ้าอยากออกเจ้าก็ออก ก็เลยว่า สุดท้ายก็ฮ้องมา คันข่อยก้าวออกจากโรงแรมนี่ ข่อยสิเอาเจ้าขึ้นศาล ว่าซั่น เออ Wilaiguy ก็ เฮ้อ Wilaiguy ก็บ่ได้สนใจ ก็ย่างหนี ไปบอกผู้จัดการเลย Wilaiguy ว่าจั่งซี้ ไปบอกผู้จัดการเลย บัดนี้ เออ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปบอกผู้จัดการ บัดนี้เพิ่นไปบอกผู้จัดการ ผู้จัดการก็ขึ้นมา เป็นหยังล่ะ Wilaiguy โอ้ย ข่อยสิแบ่งงานกัน ย้านแต่ข่อยนี่เฮ็ดน้อยกว่าเพิ่น ข่อยก็เลยให้เพิ่นไปเฮ็ด พอข่อยสิบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นก็บอกว่าข่อยเว้าว่าเพิ่นคือเด็กน้อย แล้วบัดนี้ผู้จัดการก็เลยว่า แล้วเพิ่นเว้าจั่งซี้นำว่าเจ้าน่ะ ว่าเพิ่นนี่ ว่า Wilaiguy นี่ไปเช็คห้องน้ำที่เพิ่นเฮ็ด พอเช็คเสร็จแล้ว Wilaiguy ก็บอกเพิ่นว่ากลับไปเฮ็ดใหม่ Wilaiguy แกล้งเพิ่น Wilaiguy เฮ็ดกับเพิ่นต่างจากคนอื่น Wilaiguy ก็เลยว่า โอ๊ย Wilaiguy บ่ได้เว้าเลยคำนั้นเลย ตอนที่ Wilaiguy เข้าไปเช็คห้องน้ำ Wilaiguy เบิ่งไอ้ของใส่แปรงขัดโถส้วมแม่นบ่คะทุกคน Wilaiguy บอกว่า เจ้าได้เช็ดตรงนี้บ่ เพิ่นว่า เออ ข่อยเช็ดแล้ว เออ ดีดีดี Wilaiguy ก็เลยแนมห้องน้ำ Wilaiguy ก็เลยบอกเพิ่นว่า ดี เฮ็ดดี เออ ดีแล้ว Wilaiguy ว่าซี้ แต่ไปบอกผู้จัดการว่า Wilaiguy บอกว่าเฮ็ดบ่ดีแล้วกลับไปเฮ็ดใหม่ ตรงกันข้ามเลยบ่คะ งึดหลาย คนแบบโกหกแบบนี้ก็มี โกหกแบบจะหาเรื่องเฮา จนผู้จัดการว่า เจ้า หรือเจ้าสิเอาจั่งใด แล้วแต่ แล้วแต่ อันตั๋วเนาะ ขี้ตั๋วเนาะ Wilaiguy ก็เลยว่าซี้ แล้วแต่เจ้าเด้อ ข่อยจั่งใดก็ได้ Wilaiguy ก็เลยว่าซี้ เพราะว่าคันสมมุติว่าต่อไปนี้ Wilaiguy ต้องเขียนรายละเอียดทุกอย่างที่พนักงานทุกคนทำงาน แล้วเวลามีหยังเกิดเรื่องหยังจั่งซี้ Wilaiguy จั่ง เอาหลักฐานหยังแบบนี้มาเว้าได้จั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวต่อไป Wilaiguy จะเฮ็ดรายละเอียดทุกอย่าง แล้วต่อไป Wilaiguy ก็จะถ่ายรูปไว้นำว่าไผเฮ็ดแบบใด จะสิได้รู้ จั่งบ่ได้ว่า Wilaiguy โกหกแบบนี้นะคะ แบบนั้นแหละ ก็เลยคิดว่า เออเนาะ บัดนี้เพิ่นขึ้นมา บัดนี้สงสัยไปบอกกับผู้จัดการว่า เป็นหยังการทำงานนี่ Wilaiguy บ่แม่นว่า Wilaiguy ต้องมาเฮ็ดงานกับพวกเพิ่นนะซั่นบ่ ผู้จัดการเลยบอกว่าบ่จำเป็น เพราะ Wilaiguy เป็นหัวหน้า Wilaiguy บ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดงานคือพวกเจ้า ถ้า Wilaiguy ซอยงานพวกเจ้าก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเจ้าแล้ว ที่พวกเจ้าทำงานแล้ว Wilaiguy มาซอย Wilaiguy ต้องไปเฮ็ดหยังหลายอย่าง Wilaiguy บ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดคือพวกเจ้า ผู้จัดการก็เลยว่าจั่งซี้ คันเจ้าอยากยังเฮ็ดงานอยู่ เจ้ากลับขึ้นไป แล้วไปฟัง คันว่าเพิ่นต้องการให้เจ้าเฮ็ดหยัง ผู้จัดการก็เลยว่าซี้ เพิ่นก็ขึ้นมา Wilaiguy ก็ เออ โอเค เจ้าอยากให้ข้อยเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าซี้ เออ Wilaiguy ก็เลยบอกให้เพิ่นไปเฮ็ด ให้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เพิ่นจะสิได้แบบว่ารู้สึกดีจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เป็นอันจบค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าให้ฟังใหม่ว่า หลังจากนั้นเจอกันอีกเด้อค่ะทุกคน เจอกันอีกวันนี้ เป็นจั่งใดแน่ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย